นิยายเรื่อง รินคำรักจากหัวใจ เขียนโดยพัทธิชา ให้เสียงโดยสาวนี บทที่1คุณหนูถังแตก ใหญ่น้ำตาล แกกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ต้องเรียนมันแล้ว ทำไมล่ะคะแม่ ก็บ้านเราอะถังแตกแล้วน่ะสิ ถามได้ พ่อแกจะเอาเงินที่ไหนมาส่งแกเรียนอีก หมายความว่ายังไงคะ ก็พ่อแกน่ะสิ ถูกผู้ร่วมหุ้นโกง เชิดเงินหนี แถมบริษัทพ่อแกก็ถูกฟ้องล้มละลายแล้ว นี่พ่อแกคงจะหาเงินมาใช้หนี้ธนาคารไม่ทันหรอก ทั้งออฟฟิศ ทั้งบ้านพิพัฒน์เดชา ที่พ่อแกเอาไปจำนองไว้กับธนาคารน่ะ คงจะถูกขายทอดตลาดแน่ๆเลย แม้จะมานั่งอยู่บนเครื่องบินโบอิ้ง737 ของการบินไทยแล้ว แต่เสียงของแม่ก็ยังคงดังก้องอยู่ในหัวฉันอยู่ดีอะอยากให้เรื่องที่ได้ยินเป็นแค่ฝันร้ายซะจริงๆเลยอะ ใครจะไปคิดละว่า คุณหนูมัทุรสพิพัฒน์เดชาที่มีทุกอย่างเพียบพร้อม ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ สุขสบายบนกองเงินกองทองอย่างฉัน จะกลายเป็นคุณหนูถังแตกไปได้จากเรื่องที่แม่เพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อ2 วันก่อนนี่เองอ่ะ ก่อนหน้าจะบินด่วนกลับไทย ฉันมีเวลาเคลียร์เรื่องลาออกจากมหาวิทยาลัย คืนหอพัก จัดการอะไรต่อมีอะไรแค่2 วันเองอ่ะ แล้วก็ต้องจบความเป็นนักเรียนนอกเอาไว้ ทั้งที่เหลืออีกปีเดียวก็จบแล้ว ยิ่งคิด ฉันก็อดสงสารตัวเองไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ ไม่แค่นั้นนะ นอกจากปัญหาใหญ่ที่รุมเร้าแล้ว คุณมานิต คุณพ่อของฉันยังเครียดเรื่องนี้ซะจนตกบันไดแขนหักอีก นี่พอลงเครื่องแล้ว แทนที่จะตรงกลับบ้านเลย ฉันคงต้องไปเยี่ยมคุณพ่อที่โรงพยาบาลก่อนอ่ะ แต่ถึงครอบครัวฉันจะเจอปัญหาหนักหนาขนาดนี้ หลังจากที่แม่โทรมาบอกให้ฉันกลับเมืองไทยแล้ว แม่ก็ยังมีอารมณ์ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆอีก โอ๊ย นี่ขนาดยังบินอยู่บนฟ้า ฉันก็รู้สึกปวดหัวตุบๆขึ้นมา ฉันต้องยกมือขึ้นคลึงขมับทั้งสองข้างซะแล้วสิ คุณไม่สบายหรือเปล่าคะ น้ำเสียงหวานฟังดูรื่นหูสะกิดใจฉัน จนต้องหันไปมองข้างตัว เพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เองว่า คนที่นั่งข้างๆฉันน่ะ เป็นผู้หญิงสาวสวย ผิวสองสี ผมตัดซอยสั้น แต่งตัวทะมัดทะแมงด้วยเสื้อเชิ้ต สวมทับด้วยเสื้อแจ็คเก็ต กับกางเกงยีน ดูเป็นสาวเท่ ขัดกับหน้าสวยๆของเธอชะมัดเลยอ่ะ นี่ฉันว่าตัวเองสวยแบบสาวหมวย ตาชั้นเดียว ตัวขาวแล้วนะ เจอสาวเท่นั่งข้างๆเข้าไปอ่ะ ฉันนี่ชิดซ้ายไปเลยล่ะ เปล่าค่ะ ฉันสบายดี ขอบคุณค่ะ ตอบออกไปแล้ว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องใจเต้นแรง จนแทบจะทะลุออกมาเต้นอยู่ข้างนอกด้วย จนต้องหลบสายตาเธอ งั้นเหรอคะ พอดีฉันเห็นหน้าคุณดูยุ่งๆ แถมยังยกมือขึ้นมาคลึงขมับอีกเลย ฉันโอเคค่ะ ขอบ ฉันยังพูดไม่จบประโยคดีด้วยซ้ำ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆเครื่องบินที่บินอยู่ดีๆ ก็ตกหลุมอากาศ อารมณ์เหมือนรถตกหลุมบนถนนยังไงอย่างนั้น อารามตกใจ ฉันเลยต้องหลับตาปี ยิงเครื่องทำท่าสายไปสายมา สลับกับบินขึ้นแล้วลงแบบทำเอาหัวใจฉันเสียแวบ ฉันก็เผลอตัวโผล่เข้ากอดผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆแน่นมากๆ ความกลัวตายทำให้ฉันหลับตาแน่นขึ้นอีก ซบหน้ากับไหล่เธอชนิดลืมอายเลยละ หัวใจอุ่นว่าแปลกๆ เพียงแค่ได้ยินเสียงหวานของเธอปลอบอยู่ข้างหูนี่เอง ไม่ต้องกลัวนะคะ เราต้องปลอดภัยแน่ แต่ถึงเธอจะปลอบยังไง ฉันก็ทำได้แค่หลับหูหลับตาพยักหน้ารับอยู่ดี เวลาของความกลัวนี่ มันช่างเนิ่นนานจริงๆในความรู้สึก กระทั่งเครื่องบินกลับมาบินได้ปกติ ฉันจึงค่อยๆคลายแขนทั้งสองข้างออกจากตัวเธอ แล้วยืดตัวตรงเหมือนเดิม ไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าทำไมแค่นี้ก็ต้องหน้าร้อนเผาๆด้วย ขอโทษนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เธอตอบ แถมยังยิ้มเก๋ให้ฉันอีกต่างหาก จากนั้นเราสองคนก็ไม่ได้คุยอะไรกันอีกเลย กระทั่งแยกย้ายกันที่สนามบินสุวรรณภูมิ ก็ยังไม่ได้ร่ำลากันด้วยซ้ำ เพราะพอมาถึงสนามบิน ลุงถม คนขับรถของบ้านก็มารอรับแล้ว พอก้าวขึ้นประจำเบาะหลัง แทนที่จะเจอคุณมธุสรแม่ของฉันรออยู่อย่างที่ควรจะเป็น บนเบาะหลังกลับว่างเปล่า คุณแม่ไม่มาด้วยหรอคะ ถามออกไป ทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่า แม่คงไม่มีวันเจียดเวลาอันมีค่ามารับฉันหรอก แต่ไหนแต่ไรมา ถ้าไม่ออกไปงานสังคม แม่ก็มักจะไปสังสรรค์ หรือไม่ก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อน ถ่ายรูปเซลฟี่ลงเฟซ อวดหน้าตาทางสังคม และความสุขสำราญตามประสาคนรวย ตรงกันข้ามกับพ่อที่ทำงานหนัก นอนวันละ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น แต่แทนที่ความสำเร็จจะรออยู่ตรงหน้า กลับได้การถูกฟ้องล้มละลาย หมดสิ้นทุกอย่างเป็นการตอบแทน เฮ้ย โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมเอาซะเลยอ่ะ คุณผู้หญิง ลุงถมอึกอัก คงไม่รู้จะตอบว่ายังไงดีนั่นแหละ แม่คงจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆอีกแล้วล่ะสิ ลุงถมทำสีหน้ายุ่งยากใจ ก่อนจะตอบรับอ้อมแอมว่า ครับ คุณหนู ไม่รู้ทำไม การตอบอ้อมแอม พร้อมกับหลบสายตาของลุงถม มันทำให้รู้สึกว่า ลุงแกมีอะไรบางอย่างจะบอก แต่ก็ไม่กล้าพูดออกมา หากฉันก็ไม่มีเวลาสงสัยอะไรได้นาน เพราะต้องรีบไปหาคุณพ่อที่โรงพยาบาล